นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่สองร้อยห้าสิบ ราชาแมลงและอาจารย์ ทำได้ดีมากน้องแมลงสาบ เมื่อเห็นผู้ที่ซุ่มโจมตีนั้นร่วงหล่นลงมาบนพื้นอย่างหนักหน่วง แววตาของตัวลั่วก็เปล่งประกายขึ้นมาในทันที หลังจากนั้นก็พุ่งเข้าไปยังตำแหน่งที่ผู้ซุ่มโจมตีที่ร่วงหล่นลงมาคนนั้นด้วยความเร็วทันที และในเวลาเดียวกันฮวางซางก็เพิ่มความเร็วขึ้นพร้อมกับเกิดความอยากรู้อยากเห็นเพิ่มขึ้นมาในใจ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นคนกลายร่างเป็นครึ่งแมลงแบบนี้ อีกทั้งยังเป็นที่สามารถเรียกแมลงมีพิษแปลกๆเหล่านั้นออกมาได้อีกด้วย มีหน้าเล่าเจ้าหนุ่มนี่ ถึงได้กล้าซุ่มโจมตีเขาและตัวลั่วได้อย่างมั่นใจ อีกทั้งยังเชื่อว่าถึงจะซุ่มโจมตีไม่สำเร็จแต่ก็สามารถถอยหลบออกไปได้ ดังนั้นจึงไม่ได้แสดงความหวาดกลัวใดๆออกมา แต่น่าเสียดาย แต่น่าเสียดาย ครั้งนี้เขาแย่ผิดคนซะแล้ว แต่ทว่าไม่นานฮวางซางก็ค้นพบว่า เขาประเมินความสามารถของผู้ที่ซุ่มโจมตีคนนั้นต่ำเกินไป เพราะหลังจากที่ตัวลั่วและฮวางซางพุ่งตรงไปยังตำแหน่งของผู้ที่ซุ่มโจมตีคนนั้น เขากลับพบว่าผู้ซุ่มโจมตีคนนั้นได้มลายหายไปอย่างไร้ร่องรอยแล้ว เหลือเพียงหลุมขนาดใหญ่อยู่บนพื้นเท่านั้น บัดซบ เจ้านี่ยังจะสามารถเจาะพื้นดำดินได้อีกด้วยเหรอ เมื่อเห็นหลุมขนาดใหญ่บนพื้นรูม่านตาของตัวลั่วก็หดลงและอดที่จะด่าทอออกมาไม่ได้ เขาหนีไม่พ้นหรอก แต่ทว่าในตอนนั้นเองฮวางซางกลับหรี่ตาลงเล็กน้อยจากนั้นก็พุ่งตรงไปข้างหน้าตรงไปยังด้านหน้าด้วยความรวดเร็ว และในเวลาเดียวกันก็ตะโกนใส่ตัวลั่วว่า ตามมาจะหาเขาเจอแล้ว ถึงแม้ว่าผู้ที่ซุ่มโจมตีคนนั้นจะสามารถเจาะพื้นดินลงไปได้ก็ตาม แต่ตะขาบวิญญาณที่อยู่ภายในร่างกายของเขากลับยังคงดำรงอยู่ ดังนั้นฮวางซางจึงอาศัยการติดต่อสัมพันธ์ระหว่างเขากับตะขาบวิญญาณมาทำการระบุตำแหน่งของผู้ที่ซุ่มโจมตีคนนั้น เมื่อเป็นแบบนี้ฮวางซางและตัวลั่วจึงสามารถติดตามผู้ที่ซุ่มโจมตีคนนั้นที่กำลังมุดดินลงไปได้อย่างแม่นยำ เพียงแต่ว่าระดับความเร็วของการมุดดินนั้น ยังเทียบไม่ได้กับความเร็วของการวิ่งบนพื้นดิน ดังนั้นไม่นานฮวางซางก็ไล่ตามผู้ที่ซุ่มโจมตีคนนั้นมาได้ทัน ในขณะไล่ตามก็ได้ทำการตะโกนไปทางตัวลั่วที่กำลังวิ่งตามมาว่า เหลืออีกห้าเมตรตัวลั่วนายใช้มือกระดูกของนายจับเขาออกมา เนื่องจากเคียวทลายวิญญาณจำเป็นต้องอาศัยพลังดวงไฟดาบกระตุ้นออกมา ทุกครั้งที่ใช้ พลังของมันก็จะหายไปส่วนหนึ่ง ดังนั้นเว้นเสียแต่ว่าจะถูกบังคับไม่อย่างนั้นฮวางซางไม่มีทางใช้ไพ่ตายใบสุดท้ายนี้เด็ดขาด เมื่อเป็นแบบนี้จึงทำได้เพียงแค่ฝากความหวังไปทางมือกระดูกเท่านั้น ฉันจัดเอง เมื่อได้ยินคำพูดของฮวางซาง ตัวลั่วที่กำลังโกรธเคืองเพราะทัศนคติที่รัฐบาลมีต่อไอ้ตัวเขมือบ รวมทั้งเรื่องที่ถูกซุ่มโจมตีอยู่ก่อนแล้วจึงกวัดแกว่งมือกระดูกอย่างไม่ลังเลทันที จากนั้นก็ทุบลงไปบนพื้นดินตรงหน้าอย่างโหดเหี้ยม ในตอนที่ทุบลงไปบนพื้นดินนั้น มือกระดูกของเขาก็ยืดยาวแปรเปลี่ยนเป็นกระดูกยาวที่มีความแหลมคมอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ น้ำหนักเบาง่ายต่อการใช้งาน เจาะทะลุลึกลงไปบนดินที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวจนแตกกระจายเหล่านั้นอย่างรวดเร็ว ราวกับแทงไปในเนื้อเต้าหู้ยังไงอย่างนั้น วินาทีต่อจากนั้น สีหน้าของตัวลั่วก็เย็นยะเยือกขึ้นในทันทีพร้อมกับกระตุกยิ้มมุมปาก ฉันจับแกได้แล้ว ไอ้แมลงหน้าขยะแขยงตัวนี้ หลังจากนั้น ตัวลัวก็ดึงมือกลับอย่างรวดเร็วจนพื้นดินผืนนั้นเกิดการระเบิดขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้น เงาที่เปรอะเปื้อนเลือดไปทั่วทั้งตัวร่างหนึ่งก็ถูกเขาดึงขึ้นมาจากใต้ดิน นี่เป็นผู้ที่ซุ่มโจมตีพวกเขาคนนั้น หลังจากที่กระดูกแหลมคมของตัวลั่วเสียบเข้าไปในร่างกายของคนผู้นั้นแล้ว ความแหลมคมบนกระดูกนั้นกลับเกิดการยืดตัวออก ทำให้ตัวลั่วสามารถดึงเขาขึ้นมาจากใต้ดินได้ แต่เมื่อเป็นเช่นนี้ ความแหลมคมนี้ได้สร้างความเจ็บปวดอันน่ากลัวให้แก่ร่างกายภายในของผู้ซุ่มโจมตีคนนั้น ในระหว่างที่ตัวลั่วออกแรงดึงขึ้นมา ก็ยังสร้างความเจ็บไปอย่างรุนแรงมหาศาลไม่น้อยเลยทีเดียว ความเจ็บปวดภายในร่างกาย บวกกับความเจ็บปวดของพิษจากตะขาบวิญญาณแทบจะทำให้ผู้ที่ซุ่มโจมตีคนนี้ไร้ซึ่งความสามารถในการต้านทาน จึงได้แต่ดิ้นรนและร้องไห้เศร้าโศกอย่างบ้าคลั่งอยู่บนพื้นดินเท่านั้น จนกระทั่งในเวลานี้ ตัวลัวและฮวางซางเพิ่งจะได้เห็นท่าทางของคนคนนี้แบบชัดๆเต็มสองตา ดูเหมือนคนคนนี้จะมีอายุประมาณสามสิบปี ร่างกายไม่สูงไม่เตี้ย ไม่อ้วนไม่ผอม ธรรมดาอย่างเห็นได้ชัด เพียงแต่ว่า ใบหน้าของเขากลับดูเหมือนกับถูกพิษอะไรบางอย่าง ใบหน้าจึงเต็มไปด้วยตุ่มหนองและสิวเห่อ ดูคล้ายกับใบหน้าของคางคกน่าเกลียดอัปลักษณ์อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ นอกเหนือจากนี้ ด้านหลังของเจ้าหมอนี่ไม่เพียงแต่มีเปลือกแมลงแล้วเท่านั้น อีกทั้งมือทั้งสองข้างของเขา ก็ยังกลายเป็นกรงเล็บของแมลงที่แหลมคมมากอีกด้วย เห็นได้ชัดว่า เขาอาศัยกรงเล็บแมลงนี้ขุดดินเพื่อทำการหลบหนี นายเป็นใคร ทำไมถึงต้องซุ่มโจมตีพวกเราด้วย ในขณะที่มองไปยังมนุษย์แมลงที่กำลังดิ้นรนไม่หยุดหย่อนนั้น ในตาของฮวางซางก็ฉายแววเย็นยะเยือกออกมา ก่อนถามขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชา เฮ้อ ฆ่าคนในวันสิ้นโลกยังต้องมีเหตุผลอีกเหรอ เมื่อได้ยินคำพูดของฮวางซาง มนุษย์แมลงที่กำลังทุกข์ทรมานอย่างรุนแรงคนนั้นก็กระอักเลือดออกมา จากนั้นก็กัดฟันพูดขึ้นว่า วันนี้ฉันล้ม แต่ฉันว่าพวกนายอย่าฆ่าฉันน่าจะดีกว่า ไม่อย่างนั้น พี่น้องของฉัน พวกเขาจะ แต่ทว่ายังไม่ทันที่เจ้านั่นจะพูดจบ ตัวลัวก็กวัดแกว่งมือขวาออกไป หลังจากดาบกระดูกที่กลายสภาพมาจากมือกระดูกของตัวลั่วที่เสียบอยู่ภายในร่างกายของเจ้าหมอนั่นก็ทำการผ่าหน้าอกของเขา ทำให้คำพูดของเจ้านั่นหยุดชะงักไปและตายลงในที่สุด นายไปฆ่าเขาทำไมเล่า เมื่อเห็นตัวลั่วฆ่าเจ้านั่นโดยที่ยังพูดไม่ทันจบฮวางซางก็อึ้งงันไป เอ้าก็นายรีบไม่ใช่เหรอ จะมามัวเสียเวลาไร้สาระกับเจ้านี่ทำไมอะ ตัวลั่วยักไหล่แล้วพูดว่า ให้เขาพูดต่อไปก็คงจะพูดจาไร้สาระถึงภัยคุกคามเท่านั้น ถึงเขาจะพูดเรื่องเพื่อนของตัวเองออกมา นายคิดว่านายเชื่อเหรอ ไม่แน่ถึงตอนนั้นยังถูกเข้าใจผิดถูกเจ้าพวกนั้นเล่นงานเอาก็ได้ เมื่อพูดถึงตรงนี้ตัวลัวก็หัวเราะออกมาก่อนพูดว่า ดังนั้นไม่สู้เท่าจัดการเขาซะกลายเป็นขยะยังจะมีประโยชน์สักกว่า อืมเจ้านี่มีพลังไม่น้อยเลยด้วยนะเนี่ย เหมือนกับควางซาง ตัวลัวเองก็ค้นพบว่าการฆ่าคนสามารถดูดซับพลังได้ เพียงแต่เขาไม่เหมือนกับมือใหม่ในโรงพยาบาลที่ถูกพลังบางอย่างทำให้เกิดอาการมึนงงแต่ยังคงยืนหยัดที่จะเงียบต่อไปนั้น จะฆ่าก็ฆ่าอย่างไม่ออมมือ ไม่ฆ่าก็คือไม่ฆ่า ถึงอย่างไรเขาก็เป็นนักฆ่าคนหนึ่งมาก่อน ไม่ใช่ปีศาจที่เปลี่ยนมาเป็นนักฆ่าภายหลัง เออ เอาเหอะ ควางซางยักไหล่ หลังจากนั้นก็เปิดกระเป๋าที่มนุษย์แมลงตนนั้นพามาด้วย แต่ภายใน นอกจากรูปภาพหมู่ใบหนึ่งแล้วก็ไม่มีของที่เป็นสมบัติอะไรอีก ส่วนรูปภาพหมู่ใบนี้ น่าจะเป็นภาพครอบครัวก่อนวันสิ้นโลกของมนุษย์แมลงตนนี้ ผู้ชายที่อยู่บนรูปภาพยังพอมองออกได้จากใบหน้าครึ่งหนึ่งของมนุษย์แมลงได้อย่างเลือนลาง นอกเหนือจากนี้ ข้างกายของเขาก็ยังมีภรรยาที่สวยงามคนหนึ่งอีกด้วย รวมทั้งลูกๆที่น่ารักทั้งสองคน ในขณะที่มองไปยังรอยยิ้มที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสุขบนใบหน้าคนคนนั้น และมองไปทางมนุษย์แมลงที่นอนตายตาไม่หลับ ท่าทางดุร้ายบนใบหน้าของเขาในตอนนี้ ฮวางซางก็ได้ทอดถอนหายใจออกมาเล็กน้อย วันสิ้นโลกไม่เพียงแต่ทำลายร่างกายมนุษย์แล้วเท่านั้น อีกทั้งยังทำลายจิตวิญญาณคนมากมายอีกด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับมนุษย์แมลงตนนี้ จนทำให้ผู้ชายที่มักมีรอยยิ้มที่นำมาซึ่งความสบายใจคนนั้น เปลี่ยนเป็นสัตว์ประหลาดหน้าตาอัปลักษณ์ อีกทั้งยังฆ่าคนได้อย่างไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีอย่างนี้ไปได้ แต่ความจริงก็น่าจะพอเดาออกได้บางส่วน เช่นเดียวกับประโยคหนึ่งของพระเอกที่พูดกับนางเอกในหนังเรื่องซอมบี้แลนด์แก๊งคนซ่าล่าซอมบี้ นายไม่ต้องพูดถึงความโชคร้ายของนายออกมา เพราะท่ามกลางวันสิ้นโลกทุกคนล้วนเป็นแบบนี้ ไปกันเถอะ ไม่ต้องสนใจว่าเจ้าหมอนี่จะมีหรือไม่มีเพื่อนหรอก ออกไปจากที่นี่ให้ได้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน เมื่อพูดถึงตรงนี้ ควางซางก็ส่ายหน้า หลังจากนั้นก็เก็บรูปภาพใส่กระเป๋าตามเดิมแล้วหมุนเดินจากไป ของกินสักหน่อยก็ไม่มีติดตัวมา พามาแต่ซองบุหรี่ ไม่รู้จะสูบเพื่อทำร้ายร่างกายหรือเปล่า เฮ้ย ไร้ประโยชน์จริงๆ และในเวลาเดียวกัน เมื่อตัวลัวที่ไม่ได้มีอารมณ์โศกเศร้าเหมือนกับควางซางสักนิด ค้นพบว่าบนตัวของมนุษย์แมลงตนนี้ไม่ได้พกพาอาหารอะไรมาแต่อย่างใด ก็อดที่จะพูดแขวะขึ้นมาไม่ได้ หลังจากนั้นก็หมุนตัวเดินตามควางซางไปทันที ส่วนซากศพของมนุษย์แมลงนั้นได้ถูกเจ้าเด็กน้อยกินไปไม่เหลือซากแล้ว เหลือเพียงแค่หัวกะโหลกท่ามกลางกองเลือดเท่านั้น มันจดจำคำพูดควางซางไว้ในใจเสมอ ถ้าเป็นหัวกะโหลกของมนุษย์ ห้ามแตะต้องโดยเด็ดขาด หลังจากที่ควางซางและตัวลั่วจากไปได้ไม่นาน คนกลุ่มหนึ่งก็เดินทางมายังตำแหน่งการตายของมนุษย์แมลงคนนี้ หลังจากนั้นก็มองไปทางซากศพของมนุษย์แมลงที่กองอยู่บนพื้นโดยไม่พูดอะไร ที่นี่นอกจากเลือดของราชาแมลงแล้วก็ไม่มีเลือดของใครอีก คนกลุ่มนี้มีประมาณแปดคน เสื้อผ้าที่ทุกคนสวมใส่แตกต่างกัน แม้กระทั่งหนึ่งในนั้นก็ยังสวมกระโปรงยาวดูคล้ายกับเป็นหัวหน้าในกลุ่มยังไงอย่างนั้น แต่ในเวลาเดียวกัน ร่างกายของพวกเขากลับได้กระจายกลิ่นอายความแข็งแกร่งออกมา และแสดงออกถึงศักยภาพที่ไม่ธรรมดาแต่อย่างใด หลังจากที่เห็นหัวกะโหลกที่เหลืออยู่เพียงอย่างเดียวอีกทั้งยังถูกพาให้แยกออกจากกัน ชายวัยรุ่นสวมเสื้อหนังในนั้นก็ได้สูดกลิ่นอายจากอากาศแล้วพูดขึ้นว่า เมื่อดูจากกลิ่นที่เหลือทิ้งไว้แล้ว อีกฝ่ายน่าจะมีแค่สองคน อีกทั้งเมื่อดูจากการตายของราชาแมลงแล้ว พวกเขาอยู่ห่างไปเพียงแค่ไม่กี่ร้อยเมตร หลังจากที่ราชาแมลงพบกับพวกเขาแล้วก็ได้ทำการหลบหนีไปได้ไม่กี่ร้อยเมตรก็ถูกพวกเขาฆ่าตาย เขาตายทั้งๆที่ไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บแม้แต่ขนสักเส้นด้วย เมื่อดูจากหลุมขนาดใหญ่บนพื้นดินแล้ว ถ้าเดาไม่ผิดละก็ ราชาแมลง น่าจะคิดหนีไปทางใต้ดิน แต่กลับถูกอีกฝ่ายจับขึ้นมา หลังจากนั้นก็ฆ่าทิ้ง และในเวลาเดียวกัน ชายวัยรุ่นที่สวมใส่ชุดคลุมยาวในนั้นก็ได้เอ่ยปากพูดในทันทีว่า
ถ้าเปลี่ยนเป็นพวกเราแล้วก็ใครจะไปทำได้
เมื่อได้ยินคำพูดของคนคนนั้น คนอื่นๆก็เงียบลงโดยไม่พูดอะไร ศักยภาพของพวกเขาค่อนข้างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ถึงราชาแมลงจะพ่ายแพ้ให้กับศัตรูที่รุมสองต่อหนึ่งโดยแทบไม่เหลือซาก ยิ่งไม่ต้องพูดถึงตัวเองที่ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเลย แต่ไม่ต้องคิดก็พอจะเดาออกว่า คนที่ฆ่าราชาแมลงต้องมีความแข็งแกร่งมากกว่าพวกเขาอย่างแน่นอน ช่างเถอะ ฉันเคยพูดกับราชาแมลงไปก่อนหน้านั้นแล้วว่าให้เปลี่ยนนิสัยร่นหาที่ตายสักที ไม่อย่างนั้น ไม่ช้าก็เร็วจะนำมาซึ่งหายนะได้ แต่ในเมื่อเขาไม่ฟัง ครั้งนี้ เขาก็คงได้รับกรรมตามสนองแล้ว หลังจากที่เงียบไปเล็กน้อยนักบวชวัยกลางคนคนนั้นก็ส่ายหน้าแล้วพูดว่า เป้าหมายของพวกเราในครั้งนี้ก็คือของล้ำค่าบนเขาโชเวีย ไม่ต้องไปยั่วยุศัตรูผู้แข็งแกร่งที่ไม่จำเป็น พวกเราเดินทางกันต่อเถอะ หลังจากนั้น ชายวัยกลางคนนั้นก็หันหน้ากลับไปมองชายที่สวมเสื้อหนังคนนั้นก่อนพูดว่า แล้วก็ หูหลี จดจำกลิ่นอายของทั้งสองคนนั้นไว้ เมื่อพบกันอีกครั้ง หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยง ครับอาจารย์ ชายใส่เสื้อหนังพยักหน้าด้วยสีหน้าจริงจัง หลังจากนั้นก็ออกแรงสูดดมกลิ่น ราวกับว่าต้องการจดจำกลิ่นอายที่ยังคงเหลืออยู่ในอากาศนี้เอาไว้ หลังจากที่จดจำกลิ่นอายของฮวางซางและตัวลั่วไว้แล้ว เจ้าหนุ่มนี่ก็เดินทางต่อไปอีกครั้ง ส่วนเป้าหมายของพวกเขาก็เหมือนกับฮวางซางและตัวลั่ว นั่นคือเขาโฉเอี้ย บัดนี้ คนที่ต้องการช่วงชิงของล้ำค่าก็ได้หลั่งไหลเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆแล้ว แต่ถ้าของล้ำค่าสวรรค์บนเขาโฉเอี้ยปรากฏขึ้นมาจริง ในเมืองเหยียนเฉิงแห่งนี้ ก็คงจะกลายเป็นอาณาจักรที่เต็มไปด้วยเลือดสดที่ลอยคละคลุ้งไปทั่วอย่างแน่นอน อ่อน อ่อน